ถ้าเราพูดคิดทำด้วยอารมณ์แล้วถ้าเกิดมันเป็นจังหวะหรือโอกาสที่ดีเหมาะสมมันก็จะเกิดผลเกินคาดแต่ถ้าพลาดขึ้นมาแล้วก็ล่วงผอยลงมาเลยทีเดียวนะทีนี้ถ้าเราพูดคิดทำด้วยจิตล่ะคะอืมผลของมันก็จะผิดพลาดน้อยหน่อยอาจจะจำกัดในผลลัพธ์ไม่มากจนเกินไปคือแบบกลางๆแล้วถ้าเกิดว่าเราพูดคิดทำด้วยวิญญาณข้างในล่ะผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงโอ้โห ปัญหาก็คือวิญญาณที่พูดคิดทำมันเป็นวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเพราะแท้จริงมันจะได้ผลลัพธ์แบบที่เอาตัวอารมณ์กับตัวจิตมารวมกันพูดคิดทำกันเลยนะมันสุดยอดเลยนะคะอย่าลืมนะตัวอารมณ์เนี่ยต้องเป็นจังหวะที่จังหวะหรือโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะสมเท่านั้นด้วยนะบางทีได้ผลลัพธ์แบบบรรเจิดเกินคาดกันเลยทีเดียวกลับกันถ้าเราใช้วิญญาณในการพูดคิดทำแบบผิดพลาดอันนี้ก็บรรลัยวายวอดไปตามๆกันนะสิคะถ้าเกิดว่าเราหมั่นตั้งใจศึกษาหาความรู้เรียนรู้เรื่องของตัวอารมณ์ตัวจิตตัววิญญาณให้เข้าใจอย่างชัดเจนรวมไปถึงหมั่นพัฒนาวิญญาณที่ยังไม่ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคราวนี้จะพูดคิดทำอะไรมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัติและได้ผลลัพธ์ที่ดีเกินคาดด้วยนะ และถ้ายิ่งเป็นช่วงที่เราอาจกำลังมีไอเดียในเรื่องต่างๆเรียกว่าไอเดียบรรเจิดแหมเลอเลิศจริงๆเลยแต่ด้านมาเจอกับพรหมลิขิตที่ไม่บรรจบกันเราจะทำยังไงกันล่ะเราก็ทำวิญญาณเทียมให้เป็นวิญญาณแท้สิทำวิญญาณธรรมดาให้เป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทำวิญญาณอาถรรพ์ให้เป็นวิญญาณมหัศจรรย์มหัศจรรย์ซะมันก็จะกลายเป็นไอเดียบรรเจิด บรรเจิดเลยพรหมลิขิตก็มาบรรจบแหมบรรเจิดกับบรรจบรวมกัน อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะทีนี้ไอเดียทุกเรื่องก็จะปรากฏความตั้งความสมดังความตั้งใจอีกประการหนึ่งค่ะคนก็ต้องสร้างในเรื่องของวิญญาณสัมพันธ์ด้วยนะโดยมีตัวบุคคลการเวลาสถานที่วิธีการมาเป็นตัวทำให้เกิดวิญญาณสัมพันธ์ที่เหมาะสมมันจะทำให้วิญญาณศักดิ์ วิญญาณศักดิ์สิทธิ์เทียมค่ะเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แท้จนกลายเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มหัศจรรย์เลยเช่นในกอมีความสัมพันธ์กับในขอแบบนึงการเวลามาถึงพอดีเลยที่ทั้งสองคนเนี่ยจะต้องให้ความสัมพันธ์ ที่สำคัญต่อกันในระดับสัมผัสอ่ามีอีกแล้วมีความสัมพันธ์มีความสัมผัสและมีความสัมผัสคำว่าสัมผัสแปลว่า มันเกิดการลงตัวกันระหว่างการสัมผัสและสัมพันธ์กันเรียกได้ว่ามีพลังสัมผัสที่เหมาะสมนั่นเองค่ะก็จะกลายเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลยทั้งในกอและในขอเลยทีนี้ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าการเวลานั้นๆเนี่ยเราต้องสัมพันธ์กับคนคนนั้นแล้วหรือสัมพันธ์กับใคร เราก็จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ จิตของเราและจิตของบุคคลที่เราจะต้องสัมพันธ์ด้วยเนี่ยมันมีเมตตาไหมมีความสงบไหมทำอะไรก็ทำให้สายให้เดินให้เดินทางสายกลางให้พอดีพอดีพอเรารู้ได้ว่าเราต้องสัมพันธ์ต่อกันมันก็จะเกิดวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่มหัศจรรย์ทีนี้ก็ประสบ ความสำเร็จกันทั้งคู่เลยค่ะเท่ากับว่าเรามาสร้างพรหมลิขิตที่บรรจบกันพอดีทุกอย่างก็ลงตัว ไปในทิศทาง ที่ดีงามนั่นเองค่ะแน่ ไม่เป็นไรอาจจะฟังยากกันไปสักนิดนึงเหมือนเดิมค่ะฟังซ้ำๆคิดตามบ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆทำอย่างที่เจนจิบอก ว่างๆก็สวดมนต์ภาวนาบ้างนะคะแล้วจิตของคุณจะได้สงบ ยังอยู่ในธรรมะธรรมชาติโอชาแถวตลิ่งชันค่ะพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ